โลตัส ไม่ได้คาดเข็มขัดนะเนี่ย จะเอาไปฝาก 5 วัน อยู่กับสาวนะ
คนไม่ค่อยฝาก
ถึงแล้วลูกถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ โอ้โห ดีใจ ดีใจ อุ้ย น้ำลาย ถึงแล้วลูกถึงแล้ว พลัมของแม่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงแม่ ตั้งมา
โลตัสมาฝากไม่สนใจแม่เลย